ปิดการขายยังไงครับแบบไม่ใช้สคริปต์ใช่ครับคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ ถ้าคุณปิดการขายไม่ได้ ส่วนน้อยเลยอ่ะมันเกี่ยวกับสคริปต์ผมจะให้คุณดูนะในวิดีโอนี้คุณจะปิดการขายได้ทุกครั้งไม่ต้องใช้สคริปต์เลยใช่ ถ้าคุณเข้าใจหลักการที่ผมจะให้คุณดู ถ้าคุณไปฝึกนะ ผมรับประกันได้เลย คุณจะเพิ่มยอดขายได้ ใช่ครับ คุณให้ผม Product อะไรสินค้าอะไร Service อะไรก็ได้ ผมจะปิดการขายให้คุณดู วันนี้ผมจะให้คุณวิธีคิด วิธีพูด และวิธีให้ลูกค้าซื้อจากคุณ เรามาดูกันเลยนะ อย่างแรกเลยนะ ใช่ครับ เวลาเราจะปิดการขายมันไม่ใช่แค่สคริปต์คุณคิดดูสิ ถ้าเรามีสคริปต์แล้วอ่านอย่างเดียวอะลูกค้ามันรู้เลยว่าเราอ่านอยู่ คุณลองปิดกล้องแล้วลองคุยกับใครให้เขาอ่านสิคุณจะรู้เลยว่าเขาอ่าน อย่างแรกนะ step แรกคือวิธีคิดครับ วันนี้ผมจะให้คุณดูว่าคุณควรจะคิดยังไง เวลามันมีปิดการขาย มุมมองยังไง ให้ลูกค้าเห็นแล้วคุณจะปิดการขายได้มากขึ้น อย่างแรกนะคือวิธีคิดผมจะให้คุณในวิดีโอนี้ คือลูกค้าเวลาเขามาหาคุณนะผมอยากให้คุณปรับ mindset แบบนี้นะ ปัญหาเมืองไทยเนี่ยเขารีบขายกันเยอะ อย่ารีบขาย ผมอยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองคิดก่อน ลูกค้าเวลามาหาคุณนะถ้าคุณรีบขายอ่ะเขาหนีเลย ลูกค้ามาหาคุณอย่างแรกเลยนะครับ คุณดูก่อนว่าเขามีปัญหาอะไรใช่ไหมถ้าเขามาหาคุณแปลว่าเขาอยากจะซื้อสินค้าคุณ หรือว่าอยากจะสอบถามเรื่องสินค้าคุณหรือว่าบริการของคุณ แปลว่าอะไรครับเขามีความต้องการ ความต้องการนี่จะเกิดขึ้นว่าเขาไม่มีอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไร คุณต้องเข้าใจสองอย่างนี้ วิธีการคิดผมอยากให้คุณตอนนี้นะ ถ้าคุณจะไปหาใคร จะคุยกับใครจะปิดการขายก่อนที่เสนอสินค้าคุณนะหนึ่งอย่าง คุณดูก่อนว่าปัญหาเขาคืออะไรสองเขาต้องการอะไรผลลัพธ์ที่เขาต้องได้คืออะไร คืออย่างแรกเลยผมเห็น อันนี้ผมทำวิดีโอมาหลายครั้งนะเรื่องนี้ แต่ว่าปัญหานี้ปัญหาใหญ่มากที่เมืองไทยครับเขาบอกขอสคริปต์หน่อยเราจะพูดตามสคริปต์เลย ไม่ ถ้าคุณไม่มีความคิดแบบนี้อ่ะบางทีเวลาคุณอ่านสคริปต์แล้วลูกค้าพูดอะไรอ่ะคุณจะคิดไม่ออกคุณจะรีบขาย เห็นภาพไหมเลยหลักการที่ผมอยากให้คุณนะขอให้มีความคิดว่าลูกค้ามีปัญหาอะไร เข้าใจปัญหาลึกๆเลย ปัญหาอาการทำไมเขามาหาคุณวันนี้สองเข้าใจลึกๆเลยว่าเขาต้องการผลลัพธ์อะไรภาษาอังกฤษเราเรียกว่า result ไงใช่ไหมถ้าเราเข้าใจตรงนั้นใช่ไหมเราจะเห็นว่าเฮ้ยปัญหานี้เราแก้ได้ ผลลัพธ์นี้เราให้เขาได้ เราจะปิดการขายได้ง่ายขึ้นใช่ไหมเลยจากวันนี้เวลาคุณไปหาใครมี Product อะไรก็ได้นะ ผมให้คุณหลักการเลยนะ เขียนไว้เลยนะ Product อะไรก็ได้ Service อะไรก็ได้ที่เป็น Premium ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องรู้เรื่อง Product ก็ได้ แต่ขอรู้อย่างหนึ่งว่าสินค้าคุณบริการคุณนะแก้ปัญหาอะไร ที่ สอง ให้ผลลัพธ์อะไร ถ้าคุณคุย สอง อย่างนี้ได้ใช่ไหมเวลาคุณไปหาลูกค้าลูกค้าบอกว่าเฮ้ยเราอยากซื้อสินค้าคุณก่อนที่คุณรีบขายอ่ะหรือว่าลูกค้ามาบอกเอ้ยราคาเท่าไหร่อย่าเพิ่งให้ราคาเฮ้ยเราจะซื้อนี่อย่าเพิ่งใช่ไหมถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยวันนี้ขายอะไรใช่ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขายอะไรเลยนะ คุณถามเขาก่อนเลยว่าโอเค วันนี้ลูกค้ามาดูอยากซื้ออะไรถ้าเขาบอกอยากซื้อนี่เฮ้ยทำไมอยากซื้อนี่มีปัญหาอะไรต้องการทำไม เราเข้าใจสองอย่างนี้ เลยจากวันนี้ที่ผมอยากจะให้คุณปรับมุมมอง มุมมองคือวิธีคิดนะถ้าเราจะขายอะไรก็ได้ เราอยากจะเข้าใจว่าทำไมลูกค้าเขาจะซื้อจากคุณทำไม ลูกค้าต้องการผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณจะมีให้ได้ เห็นภาพไหมถ้าคุณเข้าใจ สอง อย่างนี้คุณจะเห็นว่าเฮ้ยสินค้าเราแก้ปัญหาได้ ให้ผลลัพธ์ได้ คุณก็สามารถให้ลูกค้าเห็นได้ว่าสินค้าคุณน่ะแก้ปัญหาเขาได้ ช่วยเขาได้ แค่นี้มาอันที่สองนะอันที่สองนี่คืออะไรครับ ตอนนี้เรามีวิธีการความคิดแล้วใช่ไหมอันที่สองนี่วิธีพูดครับ วิธีพูดคือว่าแทนที่เราพูดเยอะๆเยอะๆใช่ไหมผมอยากจะให้ปรับมาถามคำถามมากขึ้น ตอนนี้เราวิธีคิดแล้ววิธีคิดเราบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะเข้าใจว่าปัญหาลูกค้าคืออะไร ผลลัพธ์เขาคืออะไร คุณจะรู้ได้ไงครับว่าปัญหาเขาคืออะไรเขาต้องการผลลัพธ์อะไร ถ้าคุณพูดอย่างเดียวเรื่องสินค้าคุณ ใช่ จากวันนี้ครับวิธีการพูดนะเป็นวิธีถามคำถามเลย จากวันนี้เวลาคุณจะเริ่มสนทนากับลูกค้าจะขายอะไรลูกค้า คุณถามคำถามก่อนใช่ไหมเวลาเราถามคำถามก่อนใช่ไหมเราจะเข้าใจว่าปัญหาคืออะไร ถ้าเราไม่เข้าใจเราถาม ถ้าเราเข้าใจเราถามเพิ่ม ลองดูซิมีคำถามในในใจไหมถามมาด้านล่างเลย เห็นภาพไหมถ้าคุณมีคำถามในใจเราตอบเราจะมีการ connection ลูกค้าก็เหมือนกันครับ เวลาเราเข้าใจแล้วว่าเราต้องเข้าใจปัญหา เราต้องเข้าใจผลลัพธ์ตอนนี้วิธีเราพูดใช่ไหมเราถามคำถามเยอะๆเลย ถามไปให้รู้เลย แล้วเวลาเราถามคำถามลูกค้าใช่ไหมลูกค้าจะเห็นว่าเอ้ยคนนี้ใส่ใจเราเข้าใจเรา ถามเราเข้าใจปัญหา แล้วก็ถ้าคุณไม่เข้าใจคุณพูดเหมือนเดิมเลยนะเอ๊ะเมื่อกี้ลูกค้าพูดอันนี้ใช่หมายความว่านี้ไหมถูกไหมคุณถามไปเลย ถามไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกว่าคุณเข้าใจ เวลาคุณเข้าใจลูกค้าจะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ถามเข้าใจเยอะมาก แบบนี้จะมีการ connection ตอนนี้สิ่งที่สามจะเกิดขึ้น เรามีความคิดแล้ว เราพูดเป็นก็คือว่าถามคำถามนะที่สามเราจะปิดการขายยังไง เราต้องสามารถนะสิ่งที่สามนะเราต้องให้ลูกค้าเห็นมุมมองใหม่ ข้อที่สามนะให้ลูกค้าเห็นมุมมองใหม่ เราจะให้ลูกค้าเห็นมุมมองใหม่ยังไงครับ ตอนนี้ผมจะให้คุณตัวอย่างนะ สมมุติใช่ไหมคุณจะซื้อรถหรือซื้อมอเตอร์ไซค์ยกตัวอย่างนะบางคนบอกเอ้ยซื้อมอเตอร์ไซค์แบบเป็นดูกาตี้ก็ได้ หรือว่าซื้อรถไม่ต้องแพงมากก็ได้เฮ้ยเราซื้อรถดีหรือซื้อมอเตอร์ไซค์ดี <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างเล่นๆนะคือถ้าเราบอกลูกค้าเอ้ยซื้อมอซื้อรถเลยซื้อรถเลยบอกทำไมเราต้องซื้อรถเราซื้อมอเตอร์ไซค์ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องให้คำถามลูกค้าว่าเฮ้ยชอบยังไง ชอบขับยังไง ชอบลมมาโดนหน้าไหมถ้าชอบลมโดนหน้าก็มอเตอร์ไซค์ก็ได้ ถ้าชอบแบบสบายๆโอเค ถ้าไม่กลัวรถติดนั่งในรถแอร์เย็นๆก็โอเค ถ้าอยากไปซิ่งๆหน่อยทำเวลาได้ตลอดก็มอเตอร์ไซค์ได้ เห็นภาพไหมเราถามลูกค้าแล้วเราให้ข้อมุมมองใหม่ วิธีที่สองให้มุมมองใหม่นะคือว่าเราเล่านิทาน เราเล่านิทานให้เขาเห็นภาพใหม่ สมมุตินะยกตัวอย่างถ้าเรามีเพื่อนนะแล้วเพื่อนทำอะไรไม่ดีกับเราอะเราบอกเอ้ยอย่าทำสิแบบนี้มันไม่ดีเขาจะทำตลอดใช่ไหมแต่ถ้าเราให้มุมมองใหม่แล้วเราบอกเขาว่าเนี่ยคุณทำแบบนี้กับเรา ถ้าเราทำแบบนี้กับคุณอะคุณชอบไหมเฮ้ยเขาจะเห็นเลยไม่ชอบ แล้วเขาจะปรับมุมมองใหม่ เลยข้อที่ สาม ที่ผมอยากให้คุณเห็นเนี่ย เวลาคุณจะเล่านิทานให้ลูกค้าเห็นมุมมองใหม่ คุณต้องให้เขาเห็นมุมมองเก่า ข้อไม่ดีของมุมมองเก่า แล้วเขาต้องเห็นข้อดีของมุมมองใหม่นะ แบบนี้เวลามันเห็น สอง มุมมองเห็นนะเขาจะเห็นว่าเฮ้ยมุมมองใหม่เนี่ยดี เราต้องการแบบนี้ แค่นี้เอง แล้วแบบนี้คุณ ขายอะไรก็ได้ สินค้าพรีเมียมอะไรก็ได้ หนึ่ง ขอให้มีความคิดว่า เอ้ย เราต้องรู้ปัญหา รู้ผลลัพธ์ หลังจากนั้นเราพูด เราพูดเป็นคำถาม ใช่ครับ และที่ สาม เราเปลี่ยนมุมมองลูกค้า เวลาเราเปลี่ยนมุมมองลูกค้าแล้วอะอืมลูกค้าจะเห็นว่า เออเออ คนนี้พูดมีเหตุผล ไหนลองดูซิมีอะไร แค่นี้เอง แล้วคุณเอาไปใช้ดูเทคนิคที่ผมให้คุณดูอะผมสอนเทคนิคนี้ลึกๆเลยนะ ถ้าคุณสนใจก็ทักเข้ามาใน ไลน์ ก็ได้ครับ ผมเปิดสอนเป็นนักปิดการขายทรงพลังพรีเมียมครับ แล้วก็ถ้าคุณมีคำถามอะไรก็ถามด้านล่างครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับสวัสดีครับ